สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับเบลแล้วก็แบรดอีกแล้วนะคะ วันนี้เราสองคนนะคะจะพาทุกคนไปเที่ยวที่นี่เลยค่ะ ที่ palazzo นะคะ palazzo ก็จะเป็นทั้ง casino เป็นทั้งโรงแรม แล้วก็ข้างในก็มี shopping mall แล้วก็มีสถานที่ให้เราถ่ายรูปแบบเยอะแยะมากมายเลยนะคะทุกคน แล้วก็ที่ที่2ค่ะ ก็จะติดกับ palazzo เลยค่ะ ก็คือแบบว่าเดินเชื่อมต่อกันไปได้เลยค่ะ ก็คือที่นี่เลยค่ะ Venetian นะคะ ก็จะเป็นแบบว่าจำลองเวนิสจากอิตาลีนะคะ มาไว้ที่ LasVegas เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูการล่องเรือกันโดล่าด้วยนะคะทุกคน และที่ที่ 3 ที่สุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ ก็คือที่นี่เลยค่ะ ที่ Sands Convention Center นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นในโรงแรมนะคะ นี่ค่ะฮารูฮารามากเลยค่ะทุกคน สวยไหมคะทุกคน อันนี้เข้ากับบรรยากาศวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเลยนะคะ
Casino.
อันนี้เป็น casino นะคะทุกคน นี่ค่ะ มีตังค์มาเท่าไหร่คะวันนี้ How much money do <laughs> you bring today?
No money.
No money นะคะ วันนี้แบบแค่มาดูลาดเลานะคะ แต่ว่าอาจจะยังไม่มีตังค์เล่นนะคะวันนี้ <laughs> เดี๋ยวขอไปขายหวยก่อนนะคะ ว่าถามคุณไบเล่นะคะว่าแบบว่าถ่ายวิดีโอได้ไหม แล้วเขาก็บอกว่าถ่ายได้ แต่ว่าถ้าแบบว่ามีเจ้าหน้าที่มาบอกว่าให้หยุดถ่ายก็คือหยุดถ่ายนะคะ แต่ตอนนี้จะถ่ายเท่าที่ถ่ายได้นะคะทุกคน มีหลากหลายมากเลยค่ะ แล้วเราจะไปทางไหนคะ นี่เดี๋ยวเราจะไปทางนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน แต่ก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าไม่เคยเล่นนะคะ เล่น
Oh, can win that much money?
Mega Bucks นะคะ เดี๋ยวเราเลือกที่นั่งก่อนนะคะ
Which one do you want to play, honey?
It's not the same.
Same, but same game, but different machine.
อ๋อถ้างั้นเราก็เอาอันนี้ นะคะ
One is the lucky one, honey.
Now?
แล้วตอนนี้ก็คือแบบว่า 21 ดอลลาร์ฉันหายไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราแบบว่ายังไม่เข็ดนะคะ เดี๋ยว เราจะมาเลือกนะคะว่าเราจะเล่นอันไหน แบบว่าบอกว่าให้เอาอันง่าย ๆนะคะ ให้เอาอันง่าย ๆ แล้วก็ได้ตังค์ง่ายๆอะค่ะ <laughs> แต่ว่าเล่นครั้งเดียวเลิกนะคะ ตอนนี้เรากำลังแบบว่า หา machine ที่เราแบบ ที่มันเหมาะกับสมองของเรานะคะ ที่ว่าเราจะชนะได้ค่ะ This one?
I'm out of service.
และนี่นะคะก็คือผู้ที่ถูกเลือกนะคะ Ready?
Wheel of Fortune.
How many you want to bet? 5, 7? Hit 5. And this is how many credits you have. This is how many you bet. Yep. Up to you. No, it's the same, honey. You're just gonna bet 5 again.
คือบรรยากาศใน casino นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเหมือน shopping mall หรือเปล่าคะ นี่ค่ะ shopping mall นะคะ LasVegas ไซแค่มาตรงนี้แค่อยากจะถ่ายป้ายตรงนี้แค่นั้นเองนะคะทุกคน มี lobster มีด้วยนะคะ วันนี้อาจจะได้กิน lobster นะคะ <laughs> แต่ว่าไม่น่าจะได้กินแล้วค่ะ เพราะว่าดูจากหน้าคนที่มาด้วยนะคะ นี่ก็คือแบบว่าเวนิสนะคะทุกคน
Venetian.
<laughs> ฮะ
Venetian.
Venetian นะคะ นี่ค่ะเหมือนที่เราแบบว่าเห็นใน ทีวีหรือว่า อะไรอะประมาณนี้แหละค่ะสำหรับอัตราค่าบริการในการนั่งเรือกอนโดล่านะคะ ทุกคนก็จะคิดราคาอยู่ที่ 30 เหรียญนะคะ ต่อคนค่ะ แล้วก็ระยะเวลาที่ใช้ในการนั่งเรือนะคะ ก็ 10 นาทีค่ะ เพราะฉะนั้น 960 บาทต่อ 10 นาทีต่อ 1 คนค่ะ ถ้ายังไงก็ลองมานั่งกันดูนะคะ <laughs> ต้องปรบมือให้ด้วยนะคะทุกคน อันนี้ก็ถ้าใครแบบว่าอยากจะมาช้อปปิ้งที่นี่ก็ได้นะคะ มีแบรนด์เนมทุกแบบว่า ทุกแบรนด์เลยนะคะ ตรงนี้ก็คือมันจะเป็นที่ถ่ายรูปนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเบลจะแบบว่า มายืนตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวลงไปข้างล่างเบลจะให้ดูนะคะ ว่าแบบว่ามุมที่มองมาจากข้างล่างอ่ะมันจะเป็นยังไงนะคะ นี่เราถ่ายข้างบนก่อนนะคะ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะลงไปดูข้างล่างนะคะ ถ่ายขึ้นมาจาก มุมข้างล่างว่าจะเป็นยังไงนะคะ ตรงที่เป็นท้องฟ้าสีฟ้าๆนะคะ ก็คือที่ที่เราลงมาเมื่อกี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูพี่เสือข้างหน้ากันนะคะ อันนี้เป็นแบบว่าโซนของเหมือน Chinese หรือเปล่าคะ เพราะว่าแบบว่าตกแต่งเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบว่า เป็น Chinese นะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปพี่เสือข้างหน้าให้ดูนะคะ ก็จะมีตรงถ่ายรูปกับพี่เสือด้วยนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายนะคะ ทุกคน เพราะว่าคิวเยอะค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือวันนี้ ไม่ได้ไม่เสียไม่เหลือสักบาทนะคะ เสียไป30นะคะ ทุกคน 31ค่ะ ไม่ใช่30ก็ประมาณ 1,000 บาทไทยนะคะ ไม่ได้อะไรเลยค่ะ รู้งี้เอาไปซื้อหวยดีกว่านะคะ ทุกคน <laughs> โอ้ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะทุกคน แล้วตอนนี้เราก็มาลุ้นนะคะว่ารถเราอยู่ตรงไหนคะ Did you remember? <laughs> เขาบอกว่าจำไม่ได้นะคะว่ารถอยู่ตรงไหน วันนี้เราจะได้กลับบ้านไหมคะ เพราะว่าเราหิวข้าวแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะกินเย็นตาโฟนะคะ เดี๋ยวเราโทรสั่งเย็นตาโฟที่ร้านอาหารไทยแป๊บนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปรับค่ะ และนี่นะคะทุกคน เราไปเสียตังค์เล่นการพนันแล้ว เราก็เลยอยากกินเย็นตาโฟนะคะ อันนี้คือราคาของเย็นตาโฟนะคะ